มื้อนี้พามาเบิ่งโซล่าเซลล์ครับ โซล่าเซลล์อันนี้ชนิดกี่แผ่น หนึ่ง สอง สาม โซล่าเซลล์สามแผ่นครับ อยู่ไร่ เอาไว้หัวไร่ปลายนา มาเบิ่งการทำงานของมัน นี่ โซล่าเซลล์ อันนี้ระบบการทำงานของเครื่อง นี่ครับ มาเบิ่งน้ำไหลบัดนี้ ใช้ได้ทั้งในบ้าน ใช้ทั้งการเกษตร นี่ ก็ใส่ไร่นา เลี้ยงปลาสบาย